อันนี้เป็นคำถามที่ผมสงสัยมานานแล้ว แล้วผมก็ตั้งข้อสังเกตมานานแล้ว อย่างแมนยูไนเต็ดเนี่ยหลังจากยุคหมดยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันก็พยายามสร้างทีมมาหลายรอบมาก แล้วมันก็ไม่ประสบความสำเร็จสักที คือสิ่งที่ผมไม่เข้าใจคือทำไมแมนยูไนเต็ดที่ณเวลานั้นหรือณเวลานี้ก็ยังเป็นทีมที่ branding top สุดในโลกกำลังเงินก็มีกำลังทรัพย์ก็มีทำไมถึงไม่พยายามสร้างทีมตามแนวทางของทีมที่เขาประสบความสำเร็จอยู่แล้ว ผมยกตัวอย่างอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้อะครับเขาไม่คิดอะไรมากยุคที่เขาขึ้นมายิ่งใหญ่เขาก็เห็นว่าบาร์เซโลนายุคต่างดาวมันเทพเขาก็ไปดึงตัวไอ้พวกสตาฟบาร์เซโลนายุคต่างดาวมาเต็มไปหมดเลยนะครับพวกซิกิเปกิลิสไตเฟรันโซเรียโนเงี้ยหรืออย่างตัวกุนซืออย่างเป๊ปกวาร์ดิโอลาด้วยอย่างไอ้เยาวชนแมนซิตี้อ่ะไอ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ Elite Development ทีมสำรองเขามันก็ก๊อปปี้บาร์เซโลนาบีมาเลยนะครับดาวรุ่งเก่งๆเพียบใช่ไหมครับแต่อย่างแมนยูอ่ะทั้งที่จริงๆอ่ะแมนยูก็สามารถทำแบบนั้นได้ด้วยกำลังเงินด้วยชื่อเสียงของทีมแต่กลับไปตั้งดอฟอย่างจอห์นเมอร์เทอร์ซึ่งไม่ได้มีประสบการณ์ในการเป็นดอฟมาก่อนไปตั้งอย่างริชาร์ดอาร์โนพวกนี้แล้วก็ใช้ตัวกุนซือตอนนั้นอย่างโอเลกุนนาโซชาที่เป็นกุนซือที่ไม่ได้ top กุนซือแล้วก็เป็นมือใหม่มากๆล้มเหลวกับคาร์ดิฟไปเป็นแชมป์นอร์เวย์ทำไมถึงไม่เดินตามรอยทีมที่เขาประสบความสำเร็จแบบแมนซิตี้ครับบาร์เซโลนาต่างดาวมันเทพก็ไปเอามันมาเลยอย่างเงี้ยทั้งที่แมนยูก็สามารถทำได้ด้วยกำลังเงินด้วยกำลังทรัพย์ทำไมเลือกจะลองผิดลองถูก
ข้อนี้ตอบง่ายมากเลย หลังจากหมดยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ยท้าความนิดเดียวพอเฟอร์กี้อยู่เนี่ยเฟอร์กี้แทบจะเบ็ดเสร็จทุกอย่างเลย บ้านเกลเซอร์ต้องเกรงใจเพียงแต่เฟอร์กี้เขา เรียกว่าไม่เรียกร้องมากเหมือนมูรินโญ่เหมือนฟานกาลเฟอร์กี้เขาจะมีลูกสงบนิ่ง มึงไม่ให้กูก็ไม่เอา กูก็ใช้ตัวที่มีอยู่ พอหมดยุคเฟอร์กี้ปุ๊บเนี่ยเอ็ดวูดเวิร์ดขึ้นมามีบทบาท แล้วไม่รู้เรื่องฟุตบอล ทีนี้แหละมันเริ่มเละตั้งแต่ตรงนี้แหละ คือการซื้อนักฟุตบอลมาให้โค้ชทำต่อเนื่องกันมาต่อเนื่องกันมา มันก็เลยกลายเป็นคนทำไม่ได้ซื้อคนซื้อไม่ได้ทำมันไม่เจอกันพอคุณจ้างเดวิดมอยส์เนี่ยป๋าเอามาปุ๊บนักฟุตบอลตกค้างไว้ ก่อนหน้านั้นเนี่ยมอยส์เนี่ยอยากได้เชสฟาเบกาสอยากได้เตียโก้กันตาร่าสุดท้ายซื้อไม่ได้จะด้วยว่านักบอลไม่มาหรืออะไรเนี่ยไปโทษเอ็ดวูดเวิร์ดไปโทษบ้านเกลเซอร์ไม่ได้ผมเข้าใจแต่คุณดูสุดท้ายคุณไปเอาใครมาคุณไปเอามาริอันเฟไลนี่มาแม่งคนละพิมพ์กับเตียโก้แล้วก็ฟาเบกาสเลยคุณซื้อผิดฝาผิดตัวมาแล้วก็ไล่เลียงมาเลยทีนี้ฟานเกากันแล้วมูรินโญ่กันแล้วนักบอลแม่งเปลี่ยนโค้ชไปคนนึงนักบอล
อะไรนี่
gen เก่ายังอยู่ซื้อใหม่มาอีกแล้วพอมาถึงฟานเกาปุ๊บฟานเกาบอกเฮ้ยหลังมึงรั่วกูเล่นเซนเตอร์แบ็ก3ตัวดีกว่าเพราะฉะนั้นพวกปีกเปิกนานี่อาชียังแม่งงงเดี๋ยวทีนี้ไม่มีที่ยืนเพราะ 5-3-2 ก็เอานานี่เอายังไปเล่นกองหน้าบ้างช่วง pre-season อะไรต่างๆสุดท้ายแล้วเล่นแบบนี้ปีกแม่งก็ไม่มีที่ลงแล้วก่อนหน้านี้อีกฟานเกาเนี่ยต้องไปทำทีมฟุตบอลโลกคุณก็ไปเอาเขามากว่าเขาจะจบฟุตบอลโลกเพราะว่าเนเธอร์แลนด์แม่งเข้าถึงรอบตัดเชือกมาถึงปุ๊บบินไป pre-season แล้วมันเละเทะไปหมดอ่ะจนกระทั่งมาถึงเรื่องระบบการเล่นอ่ะเมื่อกี้ค้างไว้ที่ปีกทีนี้นักบอลกลายเป็นปีกไม่มีแล้วเล่นไม่ได้แล้วพอฟานเกาอยู่ได้แป๊บไปอีกแล้วมูรินโญ่มามูรินโญ่กลับมาเล่น back four มีปีกอีกแล้วแล้วปีกเพิ่งหายไปแล้วยังไงอีกเอ้าหาใหม่มาสิได้บ้างไม่ได้บ้างมูรินโญ่อยู่ไปอยู่มามีปัญหาไปอีกแล้วไอ้นักบอลที่มูรินโญ่เอามา เนมันยามาติชหรืออะไรก็ตามนู่นนี่แมงกะคามาอีกแล้วกี่ gen แล้วเนี่ยตั้งแต่มอยฟานเกามูรินโญ่โซชามาอีกแล้วทีนี้มีนักบอลค้างสต็อกอีกเพียบเลยเปลี่ยนโค้ชอีกแล้วนี่แหละคือตัวอย่างที่ผมอธิบายสั้นๆว่ามันเกิดจากคนที่ไม่รู้เรื่องฟุตบอลเอ็ดวูดเวิร์ดและบ้านเกลเซอร์มันทำฟุตบอลตามใจฉันน่ะมันไม่ได้ดูเลยว่าฟุตบอลเนี่ยโครงสร้างฟุตบอลมันเป็นยังไงวางรากฐานมาเป็นยังไงยังไงยังไงสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่เขาทำอย่างแมนซิตี้หรือแม้กระทั่งลิเวอร์พูลในยุคเยอร์เกนคล็อปเนี่ยเขาเอาคนที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้มาเอามาวางโครงสร้างแล้วก็ลึกลงไปลึกลงไปลึกลงไปจนกระถึงเรื่องของแท็กติกเรื่องของการเล่นสุดท้ายแล้วเขาก็ไปเลือกโค้ชมาก็เหมือนแมนซิตี้เนี่ยเจ้าของมีตังค์มีซิกิเบเกริสไตน์มาแล้วมาเป็นหัวซิกิมาปุ๊บก็เอ้ยกูเอาเป๊ปดีกว่าที่สุดแล้วถ้าโค้ชเนี่ยเอาเป๊ปมาทีนี้เก่งกับเก่งมาวางโครงสร้างแนวทางและจะเล่นฟุตบอลแบบเป๊ปและแบบบาร์เซโลนาเอาดิทีนี้ก็ไปเลือกมาดินักบอลที่มาทุกตัวจนกระทั่งปัจจุบันนี้นะคุณรู้ได้เลยว่าเป๊ปไปจิ้มเนี่ยความเข้าใจเกมมาก่อนเลยมึงต้องเข้าใจเกมก่อนเลยไอ้เก่งเนี่ยมันต้องเก่งอยู่แล้วนักบอลระดับเนี่ยเก่งทุกตัวแต่เป๊ปเนี่ยมันเลือกความเข้าใจเกมเพราะว่าเวลามาแล้วมันสอนง่ายบอกปุ๊บปั๊บปุ๊บต่อติดเลยมันไม่ใช่ว่าไปซื้อแบบแมนยูไอ้เชี่ยโปรไฟล์ดีเก่งกาจแต่แม่งไม่ได้ตรงสเปคบางตำแหน่งเนี่ยมึงมี
อืม อืม
4-5 ตัวแต่บางตำแหน่งมึงมีตัวเดียวบางตำแหน่งไม่มีเลยสเปคนี้มันกลายเป็นทีมอะไรก็ไม่รู้อะที่มันสเปะสปะคุณดูอินเตอร์มิลานเป็นตัวอย่างผมยกตัวอย่างบ่อยเพราะว่าผมเชียร์ทีมนี้ผมรู้ตั้งแต่ประธานจางมาเนี่ยรุ่นลูกมาเนี่ยแล้วก็เอามาลอตต้ามาเนี่ยเอาคอนเต้มาจนมาถึงอินซากี้เนี่ยตังค์เขาไม่ได้มีเยอะนะเขาก็ไปเอานักบอลที่30กว่าอายุมากประสบการณ์มากค่าจ้างถูกแต่ตรงสเปคเล่นแบบเล่นระบบอะไรอ่ะคอนเต้เล่น3เซนเตอร์แบ็กเอาดิ5-3-2อ่ะซื้อลูกากูซื้อได้มาปึ๊บปั๊บได้แชมป์คอนเต้ไปคนต่อไปเป็นใครอ่ะอินซากี้เล่นระบบอะไร3 เซนเตอร์แบ็กอีกเพราะฉะนั้นนักฟุตบอลของอินเตอร์มิลานจะไม่ตกกระป๋องชุดนี้จะต่ออินซากี้ได้โดยที่ไม่ต้องเสียเงินซื้อใหม่และไอ้ที่เล็งไว้ก็สามารถเข้ามาต่อได้เพราะเล่นระบบแนวทางเดียวกันเพียงแต่ว่าใครจะเข้มกว่าใครจะยืดหยุ่นมากกว่าก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นอินเตอร์มิลานซึ่งตังไม่ได้เยอะแต่มีการบริหารจัดการที่ดีมากๆมาลอตต้าเนี่ยโคตรเก่งเลยเบปเป้เนี่ยแล้วมันก็ต่อติดจากคอนเต้มาเป็นอินซากี้เห็นไหมเนี่ยพออธิบายถึงตรงนี้ปุ๊บคุณจะเข้าใจเลยว่าทำไม10
ครับ อ่า อิซากิ 3-5-2
ปีเศษที่ผ่านมาแมนยูมันถึงเละมันถึงเน่าเพราะรูปแบบการบริหารจัดการคุณเอาใครไม่รู้มาทำจอห์นเมอร์เทอร์เนี่ยมาพร้อมเดวิดมอยส์อยู่ด้วยกันที่เอเวอร์ตันมอยส์ไปเมอร์เทอร์ยังอยู่เมอร์เทอร์ยังอยู่แล้วก็สื่ออังกฤษเนี่ยเขาก็อำกันไอ้นี่แม่งนายครับโค้กไหมครับนายโอเลี้ยงไหมครับมันถึงเนื้อถึงตัวเอ็ดวูดเวิร์ดมันก็เก็บไว้วันเวลาผ่านไปก็โปรโมทแม่งขึ้นมาดูแลโครงสร้างฟุตบอลล้มใส่ไหมล่ะล้มใส่ดิครับมันเอาคนในบ้านมาทั้งนั้นเลยแล้วก็ไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญจนปีสุดท้ายของโซชาเนี่ยมันทำขาไก่มาแล้วมี
ครับ
DOF มีนู่นมันตั้งของมันเองหมดอะแต่โซชาทนพิษบาดแผลไม่ไหวเพราะผลงานมันแย่ต่อเนื่องแล้วก็ไปนั่นน่ะคือจุดเริ่มต้นทั้งหลายทั้งปวงสุดท้ายแล้วก็ถือกำเนิด Ineos ขึ้นมาเป็นโครงสร้างฟุตบอลปัจจุบันนี้อันนี้คือเรื่องราวที่รวบยอดแล้วนะรวบยอดแล้ว
โอเค ครับ โอเคยังพูดถึงเรื่องการสร้างทีมอยู่เข้าใจแล้วว่าหลักๆคือมันไม่รู้เรื่องฟุตบอลแต่ทีเนี้ยเรามาพูดถึงในเรื่องของการสร้างทีมตั้งแต่ยุคโซชาจนมาถึงยุคเทนฮากซึ่งผมรู้สึกว่าแมนยูอ่ะมันทำตรงกันข้ามกับทีมที่เขาประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยอย่างแน่นอนเนี่ยอย่างผมเนี้ยไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องฟุตบอลเราไม่สามารถรู้มากกว่าเขาอยู่แล้วแต่ว่าผมใช้วิธีดู reference เอาว่าเฮ้ยทีมที่เขาบิวทีมขึ้นมาแล้วมัน success เนี่ยมันทำยังไงแล้วแมนยูเนี่ยเอ้ยทำตรงกันข้ามแล้วแม่งไม่สำเร็จมันก็เลยมีข้อเปรียบเทียบเราใช้ reference ในการเปรียบเทียบผมยกตัวอย่างอย่างบาเยิร์นมิวนิกปี 2006-2007 นะครับที่หลุดไปได้ที่ 4 แล้วปีต่อมา 2007-2008 เนี่ยเขาก็สร้างทีมใหม่ไปซื้อมิโรสลาฟโครเซ่ไปซื้อลูก้าโทนี่มาซึ่งก็เป็นระดับท็อปเป็นซูเปอร์สตาร์ทั้งคู่ลูก้าโทนี่เพิ่งได้บอลโลกมาแล้วก็เป็นดาวซัลโวเกาโชด้วยแล้วก็ไปซื้อฟรองลิเบรี่มาปีต่อมาก็เป็นแชมป์บุนเดสลีกาใช้เวลาแป๊บเดียวแล้วหลังจากนั้นก็มีอาร์เยนล็อบเบนตามมาแล้วอย่างเนี้ยล็อบเบนลิเบรี่ก็เป็นแกนให้บาเยิร์นมาเป็น10ปีคืออย่างทีมอื่นเขาจะวางแกนหลักวางหัวใจของทีมอ่ะเป็นนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ไว้ก่อนหรือบาร์เซโลนาที่ยุคแฟรงค์ไลกาใช่ไหมครับหลังจากที่ฤดูกาล 2002-2003 เนี่ยได้ที่ 6 ปีต่อมาเนี่ยเขาโละฮัวโรมันลิเกเม่ที่เล่นไม่ได้ทิ้งเลยแล้วเขาก็ไปซื้อโรนัลดินโญ่มานะครับทีมก็ได้ที่ 2 แล้วปีต่อมาก็อัดต่อเอาเดโก้เอาโจนี่ฟานบองฮอสเอาเบเลตติพวกนี้มานะครับลูโดวิกชูลี่ใช่ไหมซามูเอลเอโต้พวกนี้มาแล้วก็เป็นแชมป์แล้วปีต่อไปก็ได้แชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกเลยแล้วก็เป็นต่างดาวที่เรารู้กันแต่แมนยูยุคโซชาเนี่ยโอเคถ้าสมมุติเขามีทฤษฎี
อืม อืม
Moneyball แบบลิเวอร์พูลเขาชัดเจนเนี่ยเข้าใจได้แต่แมนยูกลับเลือกซื้อดาวรุ่งหรือนักเตะที่เพิ่งขึ้นมาซึ่งไม่ใช่ top star ด้วยในราคาซูเปอร์สตาร์เช่นแฮร์รี่แม็กไกวร์วันบิซาก้าพวกนี้นะครับซึ่งมันก็ย้อนแย้งแล้วหวังว่าไอ้พวกนี้จะเป็นแกนหลักโดยที่วันบิซาก้าเนี่ยเพิ่งเล่นให้พาเลซเต็มฤดูกาลปีเดียวแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็เพิ่ง
อืม
up level ขึ้นมาจากเลสเตอร์ขึ้นมาเพิ่งติดทีมชาติอังกฤษใหม่ๆใช่ไหมครับแล้วก็ปีต่อมาก็แทนที่จะเสริมต่อแบบบาร์เซโลนาอัดทีมอัดซูเปอร์สตาร์เข้ามากับเลือกซื้อตัวสำรองของไอ้พวกนี้เข้ามาซื้ออเล็กเตเลสซึ่งเป็นตัวสำรองลูคชอซื้อฟานเดอร์เบกซึ่งเป็นตัวสำรองบรูโน่ไม่ได้ up level ทีมต่อแต่พยายามจะให้ไอ้พวกนี้ไอ้วันบิซาก้าไอ้แม็กควายเงี้ยมันพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาให้มันดีพอเท่ากับค่าตัวที่จ่ายไปอยากรู้ว่าทำไมเขาถึงมีวิธีคิดแบบนั้นทั้งที่จริงๆมันมีแบบอย่างทีมในยุโรปที่ประสบความสำเร็จให้เห็นมาเยอะแยะมากมายทำไมเขาไม่ทำตาม
คือมุมมองฟุตบอลไงกลับมาที่มุมมองฟุตบอลก็คือคนที่ดูแลคือเอ็ดวูดเวิร์ดนี่แหละในขณะที่โซชาเนี่ยมันเป็นลูกจ้างน้ำท่วมปากไม่สามารถที่จะหืออือได้เขาพูดยังไงก็ต้องแบบนั้นคิดง่ายๆอ่ะเอ้ยคริสเตียโนโรนัลโดเอาไหมโซชามันจะพูดว่าไม่เอาได้ไงอ่ะก็ลองเอาแล้วแต่ละครั้งมีอยู่ช่วงนั้นน่ะซื้อวันสุดท้ายตลอดแล้วเอาม้าแก่มาเอดิสันคาวานี่บ้างมาโรนัลโดมาอะไรคือซื้อสเปซสปะไม่ใช่ตัวที่ตั้งใจจะซื้อตั้งแต่แรกแต่มาซื้อในวันสุดท้ายซึ่งโซชามันก็เตรียมทีมของมันอยู่อยู่ดีคุณก็ยัดนักบอลมาแบบเนี้ยมันก็ไปไม่เป็นเหมือนกันคือเนี่ยมันเป็นปัญหา
ครับ
จากข้างบนถ้าเราคุยเนี้ยบางคนบอกผมคุยเรื่องเก่าแต่ทีนี้ว่าในเนี้ยมันเป็นที่ใหม่ของผมแฟนบางคนเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ฟังแล้วพอดีไอซ์ถามมาผมก็เลยต้องเท้าความเล็กน้อยแต่ว่ามันไม่ได้มากมายไม่ได้เยอะมันก็ต้องมีที่มาที่ไปเพื่อจะต่อยอดที่จะไปคุยเรื่องอื่นต่อไปสรุปก็คือหลังบ้านมันไม่รู้เรื่องไงพอมันไม่รู้เรื่องปุ๊บเนี่ยมันจะหยิบจะจับจะทำอะไรเนี่ยมันผิดไปหมดเลยอ่ะมันผิดตั้งแต่ต้นปุ๊บทีนี้มันก็ผิดไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยจนไม่ไหวอ่ะสุดท้ายเนี่ยเอ็ดวูดเวิร์ดต้องพ้นจากตำแหน่งด้วยข้อหาการซื้อขายตัวผู้เล่นผิดพลาดถูกไหมล่ะเนี่ยมันโดนคดีนี้แหละแล้วมันก็ไป
ครับ ครับ อืม
ริชาร์ดอาร์โนมาทีนี้รู้แล้วริชาร์ดอาร์โนมามันไม่ยุ่งมากไม่ออกตัวมากแล้วมันก็ไปญาติดีกับกลุ่มแฟนบอลของแมนยูก่อนเลยนู่นนี่นั่นอะไรนี่คือวิธีการของบ้านเกลเซอร์ไงที่มันพยายามที่จะใช้วิธีนี้แต่มันไม่ได้สนใจเลยว่าคนที่รักฟุตบอลรักสโมสรจริงๆเนี่ยมันมีเยอะไม่งั้นมันไม่เกิดเหตุการณ์ที่ประท้วงที่ว่าแมนยูลิเวอร์พูลเตะไม่ได้หรอกตรงนั้นเนี่ยมันสุดแล้วนะตรงนั้นมันถือว่าแรงมากนะเพราะว่าถ่ายทอดสดถ่ายไม่ได้ฟุตบอลโดนยกเลิกเนี่ยมันเป็นอะไรที่ใหญ่โตมากๆจนบ้านเกลเซอร์แม่งอยู่ไม่ได้แม่งต้องหาทางเปลี่ยนปรับเปลี่ยนนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นใหญ่ๆครั้งแรกนะที่มันต้องเปลี่ยนแปลงจากนั้นเนี่ยแฟนบอลเขาไม่ทนแล้วประท้วงทุกนัดประท้วงทุกนัดมาเต็มที่มาตลอดเลยจนสุดท้ายมันทานไม่ไหวอันนี้มันคือเรื่องจริงทั้งหมดเลยซึ่งผมเชื่อว่าแฟนบางคนเนี่ยปี2ปี3ปี4ปีเนี่ยบางทีไม่ได้รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้มาก่อนจะได้เข้าใจไงว่าที่มันเละเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรมันถึงเละ
ครับ คือผมอะคาใจตั้งแต่แบบโซเชียลมันมีคำพูดประมาณราคาแมนยูแมนยูจะซื้อใครก็แพงหมดเพราะทีมอื่นรู้ว่าแมนยูรวยผมก็สังเกตเปเชรวยกว่าแมนยูอีกทำไมเขาโดนโกงน้อยกว่าแมนยูวะถูกไหมทีมอื่นรวยกว่าแมนยูก็มีทำไมเขาโดนโกงน้อยกว่านะครับเพราะคำตอบมันก็ชัดเจนว่ามันเป็นที่ทีมเจรจามันเป็นที่คนซื้อมันไม่ใช่ว่าเพราะมันเป็นแมนยูถูกไหมครับ
อืม อืมใช่
แล้วก็เนี่ยไอการซื้อนักเตะธรรมดาในราคาซูเปอร์สตาร์เนี่ยเป็นอะไรที่คาใจผมมากแล้วก็สร้างแกนด้วยนักเตะที่ไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์แต่ราคาแบบซูเปอร์สตาร์อย่างลาสมูทฮอยลูนเนี่ยคือแพงสุดในประวัติศาสตร์อตาลันตาทั้งที่ยังไม่ใช่ตัวหลักคือปกติเวลาทีมใหญ่เขาจะซื้อนักเตะจากทีมระดับกลางหรือระดับล่างเนี่ยต้องเป็นแบบสตาร์ของทีมนั้นถูกไหมครับฮอยลูนเนี่ยยังเป็นตัว rotation อยู่เลยยังไม่ใช่ตัวแบบเก่งสุดของเขาเลยแต่คุณไปซื้อมาด้วยราคาแบบโหแพงสุดในประวัติศาสตร์สโมสรเขาเขาก็ยิ้มเลยแล้วเอามาเพื่อมาเป็นตัวจริงแมนยูเป็นตัวหลักถ้าที่ถูกต้องมันควรจะเฮ้ยแมนยูต้องมีตัวกองหน้าที่อยู่ในวัย peak แล้วก็การันตีประตูระดับหนึ่งแล้วฮอยลูนมาเป็นตัวสำรองก่อนเพื่อที่จะพัฒนาในอนาคตใช่ไหมครับเหมือนกับบาเยิร์นน่ะที่เขามีล็อบเบลลี่เบลลี่เป็นแกนแล้วเขาก็ไปซื้อคิงส์เล่โกมองมาในขณะที่ล็อบเบลลี่เบลลี่ก็ยังอยู่จนแบบโกมองมันแข็งแล้วแล้วก็อ่ะล็อบเบลลี่เบลลี่ก็ไปหรือบาร์เซโลนาที่มีโรนัลดินโญ่อยู่แล้วก็มีโบยานเกกิตมีโจวานี่ดอสซานโตสขึ้นมาแล้วมันยังไม่ได้เขาก็ยังเก็บโรนัลดินโญ่อยู่จนเมสซี่ขึ้นมาแทนได้เขาถึงเลือกปล่อยแต่แมนยูเลือกที่จะซื้อแบบนักเตะที่ยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองด้วยราคาแบบโอ้โหระดับซูเปอร์สตาร์แล้วมาเป็นแกนทันทีตั้งแต่แฮร์รี่แม็กควายตั้งแต่วันบิซาก้าตั้งแต่มาคอยลุนอย่างเงี้ยคือโอเคขนาดอย่างเราอะเราเห็นตัวอย่างจากทีมอื่นเรายังรู้เลยแล้วโอเคเข้าใจว่ามันไม่มีความรู้ฟุตบอลแต่มันจะไม่สังเกตขนาดนั้นเลยอะครับพี่
อืม อืม คือตรงเนี้ยถ้าเชิงลึกลงไปเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปล้วงได้แล้วเราวิเคราะห์ได้แค่ว่าเขาไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทำทีมฟุตบอลเนี่ยทีนี้มันก็มีส่วนให้คิดว่าไอ้ค่าตัวที่แพงเนี่ยมันเป็นเพราะส่วนต่างไหมเราก็ไม่อยากจะคิดเรื่องนี้เพราะว่ามันพิสูจน์ไม่ได้แต่มันแพงโอเวอร์จริงๆแต่ละตัวเนี่ยมันมากมายซะจนแบบเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอวะจนกระทั่งมาถึงอันโตนี่เนี่ย80-85 ล้านปอนด์น่ะแค่ตอนวันบิซาก้า50 ล้านปอนด์เนี่ยผมแม่งก็แบบโอ้โหนี่มึงเพี้ยนแล้วนะมึงไม่สบายแล้วผมฟันธงไว้ก่อนเลยว่าตัวเนี้ยไม่ผ่านผมโดนถล่มยับเลย
ใช่ใช่ เหมือนกันคิดเหมือนกันทัวร์ลงไหมพี่ผมเนี่ยทัวร์ลงหนักเลยมันบิซาก้าเนี่ย
โอ้โห บอกดูดิเขาสไลด์ดีนะเกมแล้วบอกผมบอกว่านี่คุณจะซื้อมาสไลด์หรือคุณซื้อมาทำอะไรจนเนี่ยมันไปแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้ฝากอะไรไว้เลยแล้วโอ้โหคือมันเป็นตัวที่แบบอะไรวะอย่างแม็กควายโอเคมันยังมีความตั้งใจมี character ที่ดีแต่แม่งก็แพงอยู่ดีอ่ะแล้วก็มาถึงอันโตนี่เนี่ยอันนี้ยิ่งชัดเลยโอ้โหถ้ามันเล่นได้แค่นี้เนี่ยมันไม่ได้เลยนะ30
ใช่ครับ
ล้านปอนด์เนี่ยก็ยังถือว่าแพงหรือโอเคราคายุติธรรมแต่ถ้า85เนี่ยมันไม่ใช่แล้วตัวรุกสมัยนี้เล่นได้เท้าเดียวเท้าซ้ายข้อจำกัดเยอะลูกพลิกแพงลูกล่อลูกชนมีน้อยแต่ราคาขนาดนี้คุณคิดดูว่าซื้อมาเนี่ยมันเห็นชัดว่ามันล้มเหลวโดยสิ้นเชิงนะปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นสำรองอยู่แล้วจะทำยังไงต่อไปเนี่ยแล้วแมนยูมีตัวแบบนี้เยอะแล้วก็รอจนรอจนจะให้มันพิสูจน์เองจนสุดท้ายเนี่ยไม่ปล่อยฟรีก็ขายถูกๆอันเนี้ยกำลังจะเกิดขึ้นกับอันโตนี่
โอ้โหแต่แอนโทนีนี่แปลกมากคือลำพังลีกดัชเนี่ยไอ้พวกเทพๆมานี่ยังต้องลุ้น50-50เลยถ้าเทพก็แบบเจอซลาตันเจอหลุยส์ซัวเรสเลยถ้างงก็มาเตย่าเคสมันเลยใช่ไหมลุคเดยองพวกนี้ยิงกระจายในลีกดัชแล้วแอนโทนีเนี่ยฟอร์มในลีกดัชก็ไม่ใช่ว่าจะเปี้ยงด้วยนะครับอยู่มา3ฤดูกาลในลีกยิงรวมกันไม่ถึง10ลูกเลยแอสซิสต์ก็น้อยแล้วโหคุณไปซื้อมาราคาขนาดนี้ก็แปลกใจอ่ะคือเหมือนจะเอาให้ได้ครับเอาช่วงสุดท้ายของตลาดแล้วเขาไม่อยากขายเขาก็เลยเสนอราคาเวอร์ๆมาเอาแล้วดันบ้าจี้ยอมจ่ายก็เศร้าเหมือนกันนะครับงงเหมือนกัน